เป็นตัวอย่างนะ การวิเคราะห์เกม ที่เป็นกลยุทธ์ผสมและก็ขนาด2คูณ2นะ ให้วิเคราะห์เกม โดย หาอัตราส่วนนะโดยหา อัตราส่วนการใช้กลยุทธ์ด้วย วิธีค่าคาดหมายทางสถิติ บวกซึ่งต้องมีการแก้สมการ แล้วหาค่าของเกม นะวิธีค่าคาดหมายทางสถิติ แล้วหาค่าของเกมนะ รายละเอียดเกมนี้เป็นเกมการแข่งขันของห้างสองห้างนะ แล้วก็ ผลตอบแทนนะก็จะเป็น หน่วยเป็น 1,000 บาทนะ ผลตอบแทน อาจจะเป็นกำไรก็ได้นะกำไร 1,000 บาทนะ มีห้างสองห้างห้างแรกคือลินหุยเป็นเจ้าของตารางด้วยลินหุยเจ้าของตาราง นะ กลยุทธ์ที่ห้างลินหุยใช้ก็คือ ลดราคาเสื้อผ้า กับลดราคาเครื่องใช้ในบ้าน กลยุทธ์ที่ห้างหลินปิงใช้ที่เป็นคู่แข่งนะ ก็ลดราคาเสื้อผ้าเหมือนกันแล้วก็ ลดราคาเครื่องใช้ในบ้านนะ ทีนี้ในสัปดาห์ใดหรือในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่นะ ที่ ห้างหลินหุยลดราคาเสื้อผ้า ส่วนห้างหลินปิง ลดราคาเสื้อผ้าเหมือนกันเนี่ย ห้างหลินหุยเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสียนะก็กำไรอาจจะลดลง 4,000 บาทนะหน่วยเป็น 1,000 บาท ส่วน ถ้า ห้างหลินหุยลดราคาเสื้อผ้าแต่ห้างหลินปิง ลดราคาเครื่องใช้ในบ้านนะ ห้างหลินหุยเนี่ยก็จะได้นะได้กำไรเพิ่มขึ้น 3,000 บาท ถ้าห้างหลินหุย ลดราคาเครื่องใช้ในบ้าน แต่ห้างหลินปิงลดราคาเสื้อผ้า ห้างหลินหุยก็จะได้นะ ถ้าห้างหลินหุยลดราคาเครื่องใช้ในบ้าน นะแล้วก็ห้างหลินปิงลดราคาเครื่องใช้ในบ้านด้วย ก็ ห้างหลินหุยก็จะเสียสรุปว่าถ้าทำเหมือนกันเนี่ย ในช่วงเวลาใดที่ทำเหมือนกันเนี่ย ห้างหลินหุยจะเสีย แต่ถ้าทำต่างกันห้างหลินหุยจะได้ นะ นี่คือลักษณะของเกม ทีนี้เกมที่มีผลการแข่งขันอย่างเงี้ยให้เขาวิเคราะห์เกมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกมลักษณะไหน แล้วก็สัดส่วนการใช้กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่ให้เราวิเคราะห์นะ การวิเคราะห์เราก็ต้องมาเริ่มที่ เริ่มที่การตรวจสอบนะ minimax maximin นะ maximin ก็ในแถว นะในแถวนี้ min คืออะไร-4ในแถวนี้ min คืออะไร-3ทีนี้-4กับ-3มันตัวไหน max -4กับ-3ตัวไหน max ทีนี้ค่ามากค่าน้อยตัวไหน max ตัวไหน min เนี่ยถ้าเราสงสัยนะให้เราเขียนเป็นเส้นจำนวนขึ้นมา นี่สงสัยนะสมมตินี่1นี่2นี่3นี่4นี่5นี่6นะอันนี้ก็จะเป็น-1 -2 -3 -4 -5 -6 ก็เขียนขึ้นมานะ คือสมมติว่าเราไม่รู้ว่า-4 -3ไอ้ตัวไหนมันมากกว่าไอ้ตัวไหนเป็น max -4กับ-3ไอ้ตัวไหนมากกว่าไอ้ตัวไหน max สมมติเราไม่รู้ เราก็เอามาจิ้มบนจุดนี่แหละตัว-4จิ้มตรงนี้-4แล้วตัว-3มาจิ้มตรงนี้-3แล้วก็ตัวไหนอยู่ด้านขวาล่ะ ตัวด้านขวานั่นแหละคือ max ตัวด้านขวานั่นคือมากกว่าเพราะในที่นี้คือ-3นี่มากกว่างั้นตัวนี้ก็คือ maximin maximin มาดูในแนวตั้งมั่งแนวตั้งใช้เกณฑ์ minimax นะ minimax -4กับ2อันไหน max กว่าคัดออกมาคือ2 max 3กับ-3อันไหน max กว่าอันไหนมากกว่าคัดออกมาคือ3ถามว่า minimax คือต่ำของ max คืออะไรคือ2นี่คือ minimax แต่ว่า minimax ตรงนี้กับไอ้ตรงเนี้ย มันเท่าหรือไม่เท่าคำตอบคือ ไม่เท่า ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเกมของเรานี้ก็จะเป็นเกม แบบที่เรียกว่า กลยุทธ์ผสมนะกลยุทธ์ผสม ทีนี้พอเป็นกลยุทธ์ผสมเนี่ย เราก็ต้องมาหาอัตราส่วนการใช้กลยุทธ์ นะซึ่งหาได้อยู่ 2-3 วิธีนะในโจทย์ข้อนี้ ให้ใช้วิธีค่าคาดหมายทางสถิติแล้วแก้สมการ เพราะเป็นขนาด2คูณ2ค่าคาดหมายทางสถิติต้องหาเสมอนะค่าคาดหมายทางสถิติ ก็แก้สมการ นะ ทีนี้เราจะลบที่เรา ขีดเขียนเมื่อกี้ก่อนลบก่อนจะได้เริ่มต้นใหม่ นะ ต่อไปเราจะมาหา อัตราส่วน การใช้ หาอัตราส่วน การใช้ กลยุทธ์ นะ อัตราส่วนการใช้กลยุทธ์ เราต้องหา ของเจ้าของตารางก่อน ของเจ้าของตารางนะเราก็กำหนดของเจ้าของตารางนะกลยุทธ์แรกเราให้เป็น Q อีกกลยุทธ์อีกอันก็จะ1ลบ Q นะของเจ้าของตาราง ทีนี้ สมมุติว่าเจ้าของตารางเนี่ยเขาใช้ สัดส่วนในการลดราคากลยุทธ์ที่1เนี่ย Q กลยุทธ์ที่2 1ลบ Q นะสัดส่วนตรงนี้อาจจะมาเป็น 0.6 Q อีกอันก็จะ1ลบ Q จะเป็น 0.4 สมมตินะสมมติ ถ้าเจ้าของตารางใช้สัดส่วน Q ใช้กลยุทธ์ที่1กับที่2 Q ต่อ1ลบ Q นะ ให้คิดแบบนี้ ในการใช้สัดส่วนของเจ้าของตาราง ตามนั้นแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่า คู่แข่งเนี่ย เขาใช้กลยุทธ์ที่1คือลดราคาเสื้อผ้า เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่าค่าคาดหมายนะตรงนี้นะถ้าเราใช้กลยุทธ์ Q กับ1ลบ Q แล้วเนี่ย ถ้า คู่แข่งใช้กลยุทธ์ที่1นะให้หาค่าคาดหมายของผลตอบแทนที่จะได้นะ ค่าคาดหมายของผลตอบแทนที่จะได้ จากการที่คู่แข่งใช้ กลยุทธ์ที่1เราต้องคำนวณให้ได้ นะค่าคาดหมายจากการที่คู่แข่งใช้กลยุทธ์ที่1ก็เอาผลตอบแทนตรงนี้ มาคูณกับสัดส่วนอันนี้ รวมกับผลตอบแทนอีกอันหนึ่งมาคูณกับสัดส่วนตรงนี้ นะทีนี้ก็จะได้ลบ4เนี่ยคูณ Q บวกด้วย2คูณด้วย1ลบ Q นี่คือค่าคาดหมายที่จะได้รับ ค่าคาดหมายของผลตอบแทนที่จะได้รับ เมื่อคู่แข่งใช้กลยุทธ์ที่1ถึงตรงนี้ก็เขียนเป็นสมการออกมานะลบ 4Q บวก2 2ตัวนี้เป็นบวกนะคูณเข้าไปตรงนี้ คูณเข้าไปตรงนี้ ลบ 2Q สุดท้ายก็จะออกมาตัวนี้ลบ 2Q ลบ 4Q กับลบ 2Q เนี่ยลบ2บาทครับ ลบ4บาท กับลบ2บาทเป็นลบ6บาท บวก2นี่คือค่าคาดหมาย ในกรณีที่คู่แข่งใช้กลยุทธ์อันที่1ซึ่ง ค่าคาดหมายตรงนี้จะเป็นกี่พันบาทก็ขึ้นอยู่กับว่า Q ตรงนี้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ Q อาจจะเป็น 0.5 อาจจะเป็น 0.6 อาจจะเป็น 0.8 ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับค่า Q ตรงนี้นะ อันต่อมา E 2 E 2คืออะไร E 2คือ ถ้าเราใช้สัดส่วนในการใช้กลยุทธ์ 2 อันตรงนี้เป็น Q กับ1ลบ Q แล้วเนี่ย ถ้าคู่แข่งใช้ กลยุทธ์ที่ 2 เราก็คาดว่าเราจะมี ค่าคาดหวัง ของผลตอบแทนเนี่ยเท่าไหร่นะ ค่าคาดหวังของผลตอบแทนก็เท่ากับ 3 ตรงนี้คูณกับ Q บวกกับลบ3คูณกับนี้ ค่าคาดหวังของผลตอบแทนก็คือค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนั่นแหละก็เหมือนกับว่า 3 ตัวนี้นะ มีน้ำหนักเป็น Q ก็เขียนว่า 3Q แล้วก็ 3 ตัวนี้มันติดลบก็เขียนลบ3ลบ3ก็คูณกับ1ลบ Q นะ จัดสมการก็จะเป็น 3Q ลบ3เครื่องหมายลบ ลบ3คูณเข้ามาแล้วก็ ลบ3คูณเข้ามาตรงนี้ก็เป็นบวก 3Q ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ 3 บาทบวก 3 บาท ก็จะเป็น 6Q ลบ3นี่จะเป็น E 2เป็น E 2ทีนี้เขาบอกว่า ถ้า ใน E 1นะ E 1คือลบ 6Q บวก2ส่วน E 2นี่ 6Q ลบ3เขาก็บอกว่า สัดส่วน Q กับ1ลบ Q ที่เหมาะสมเนี่ยคือสัดส่วนที่ทำให้ ค่าคาดหวังตรงนี้ กับค่าคาดหวังอันนี้ ก็คือใน ค่าคาดหมายหรือค่าคาดหวังค่าคาดหมายกรณีที่คู่แข่งใช้กลยุทธ์ที่ 1 กับ ค่าคาดหมายกรณีคู่แข่งใช้กลยุทธ์ที่2เนี่ย เท่ากัน Q ที่เหมาะสมคือ Q ที่ทำให้ E 1กับ E 2ตรงนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นคือป้องกันไว้ว่าไม่ว่าคู่แข่งก็จะใช้กลยุทธ์ที่ 1 หรือคู่แข่งจะใช้กลยุทธ์ที่2เนี่ยเราจะต้องมีค่าคาดหวังตรงนี้ที่มันเท่ากัน เพราะฉะนั้น การหาค่า Q ก็คือแก้ สมการนะสมการก็คือค่าคาดหวังของช่องที่1เนี่ยลบ 6Q บวก2เนี่ย เท่ากับค่าคาดหวังของตรงนี้ 6Q ลบ3นี่เป็นการแก้สมการ นะ ตอนนี้ลบ 6Q ลบ 6Q นี้ย้ายไปฝั่งโน้นก็จะเป็น 12Q ตัวลบ3นี้ ลบ3นี้นะย้ายไปฝั่งโน้นก็จะเป็น บวก3 2บวก3ก็เป็น5นี่ก็จะได้ Q เท่ากับ5ส่วน12 5ส่วน12หรือถ้าเป็นทศนิยม 0.42 นะ 0.42 ซึ่งมันต้องปัด นะ ต้องปัด นะ ซึ่งพอเราได้ Q เสร็จเราจะได้1ลบ Q ทันทีนะ1ลบ Q ก็คือส่วนที่มันเติมให้มันเต็ม5เติมให้มันเต็มก็คือ7ส่วน12 5บวก7เป็น12นะ หรือคือตรงเนี้ย 0.42 บวกกับที่มันได้1นะคือ 0.58 อันนี้คือสัดส่วนของ Q กับ1ลบ Q เป็นสัดส่วนของ เจ้าของตาราง นะ เราหาแบบนี้ ทีนี้หาสัดส่วนของเจ้าของตารางเสร็จก็ยังไม่พอนะ เราต้องหาสัดส่วนของ คู่แข่งด้วยนะ